ครับวันนี้เรา มีของเล่นใหม่นะครับวันนี้ ครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ นี่นะครับ เป็นเก้าอี้เป็นเก้าอี้สนามก็บอกนะครับ เลยว่าเดี๋ยวลองดูนะครับเป็นยังไงนะครับใช้การ แข็งแรงทนทานหรือเปล่านะครับเป็นเขาบอกว่าเก้าอี้สนาม ครับ เดี๋ยวลองมาดูครับพี่น้อง เอ๊ะ ถอดปลอกออกแล้วนะครับ เขาบอกว่า แกะง่ายพับง่าย เปิดง่ายตั้งง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับโอ้โหง่ายจริงๆพี่น้อง อือนี่ แข็งแรงสมคำล่ำลือของเขาจริงๆนะครับ เป็นของขวัญ ชิ้นดีของผมเลยนะครับเป็นเก้าอี้สนามนะครับ ไว้นั่ง จิบน้ำชานะครับ จิบไวน์แดงไวน์ขาว เป็นเรื่องธรรมชาติเดี๋ยววันนี้ทดสอบก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวทดสอบด้วยขวดน้ำปลาก่อนนะครับ นี่ โอ้ ไม่ได้นะครับขวดน้ำปลาไม่ได้ไม่พอดี เรียกว่าเขา ทำได้มามาตรฐานแล้วแต่เราทำไม่ได้เรื่องเองนี่นะครับของแท้ นี่นะครับเดี๋ยวลองใส่ดูนี่ แก้วกาแฟนะครับโอ้พอดีเลยนะครับแก้วสนาม นี่ครับพี่น้อง สุดยอดโอ้โห แกะง่ายกินง่ายนะครับ นี่ครับประมาณนี้พี่น้องโอ้โหวันนี้ได้ของเล่นชิ้นใหม่แล้วโอ้โหได้นั่งดูทีวี สบายใจเฉิบเลย สุดยอดครับ